The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ผมเกิดที่เมืองดอกคูณเสียงแคน จังหวัดขอนแก่น เป็นลูกคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องชายล้วนสามคน ผมเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่เคยผ่านประสบการณ์ชีวิตเหลวไหล ชีวิตช้ำๆ ที่นึกย้อนหลังแล้วก็ไม่ปิติใจเลย ผมอยากจะบอกทุกคนจากใจจริงว่า ชีวิตของผมที่ผ่านมา คงไม่เป็นเช่นนี้ ถ้าหากว่าโลกนี้ไม่มีน้ำเมา ผมจบอนุบาลจากโรงเรียนเอกชนของคริสต์แล้วเข้าเรียนต่อในโรงเรียนรัฐบาลจนจบมัธยมต้น จากนั้นชีวิตก็เริ่มก้าวเข้าสู่โลกของเด็กช่างกล อืม <laughs> ซึ่งใครต่างก็รู้ดีว่าสิ่งแวดล้อมของเด็กช่างกล ย่อมหนีไม่พ้น เรื่องอบายมุข สุรานารี การพนัน ต่อยตีชนิดเต็มพิกัด ผมเข้าเรียนภาคบ่ายไปจนถึงสองทุ่ม จากนั้นชีวิตก็ท่องไปในโลกราตรี ไปสิ้นสุดราวตีสามของทุกวัน จนแทบไม่มีวันไหนเลยที่จะกลับถึงบ้านก่อนเที่ยงคืน พอกลับถึงห้องนอนได้เท่านั้น ผมก็หมดสติหลับเป็นตาย ไปตื่นอีกทีก็เกือบเที่ยงวัน ตื่นพร้อมกับอาการเมาค้าง ยังไม่ส่างดี บางครั้งเดี๋ยวผมพบว่าตัวเองตื่นขึ้นมาบนกองอ้วก ซึ่งเป็นผลจากฤทธิ์น้ำเมาที่กระดกไปตั้งแต่เมื่อคืน แต่ไม่ว่าจะตื่นมาในสภาพย่ำแย่ขนาดไหนสุดท้าย ผมก็ต้องตะเกียกตะกายไปเรียนหนังสือให้ได้ เพราะผมไม่อยากให้แม่เสียใจครับ หลังจากเรียนจบปวสแล้วผมก็เข้ามาเรียนต่อวิศวะที่กรุงเทพ เป็นนักศึกษาภาคบ่ายเช่นเคย ที่นี่เองทำให้ผมได้รู้จักรุ่นพี่ช่างกล คอทองแดงจากโรงเรียนเก่า แล้วก็ยังมีเพื่อนสนิทคอเดียวกันอีก คอทองแดงตุ๊ตู่ เจ้าของบทเพลงคิดดีแล้วหรือ ที่ใครๆต่างก็รู้จักกันไปทั่วโลก เราเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่สมัยเรียนปวส พอผมไปเช่าหอพักอยู่ด้วยกัน ไปไหนก็ไปด้วยกัน จะเรียกว่ารวมก๊วนคอเหล้าก็ว่าได้ ช่วงนั้นผมขอเงินแม่คราวละมากๆโดยที่แม่ก็ไม่เคยรู้เลยว่าผมเอาไปซื้อเหล้า ผมอ้างกับแม่ว่าจะต้องซื้อหนังสือเรียน อ้างโน่นอ้างนี่สารพัดอย่าง แต่เอาเข้าจริงๆก็หมดไปกับเหล้าเบียร์ เพราะดื่มกันไม่เว้นแต่ละวัน จนขวดเบียร์กองเกลื่อนเต็มใต้บันไดหอ ต้องขอร้องเพื่อนให้ช่วยขนไปที่ร้านขายของเก่า เพื่อจะได้มีที่ว่างให้ขวดล็อตใหม่ลำเลียงเข้ามาเพิ่มอีก เอาของเก่าออกไปเอาของใหม่เข้ามา แต่แล้ววันหนึ่งใครเลยจะเชื่อว่า ตุ๊ตู เพื่อนผม จะเปลี่ยนไป กอนนั้นผมก็จะพอทราบเราๆว่าตุ๊ตู่เพิ่งกลับมาจากอบรม ค่ายผู้นำของชมรมพุทธศาสตร์สากล หลังจากกลับมาผมก็สังเกตว่าตุ๊ตู่เริ่มปลีกตัวออกจากเพื่อนวงเหล้า ผมเก็บความสงสัยไว้หลายวัน แต่ก็ยังไม่ได้โอกาสถามสักทีหนึ่ง แล้ววันหนึ่งโอกาสนั้นก็มาถึง วันนั้นผมและสหายหอชายโสด ก็ตั้งวงดริงเฮฮาปาร์ตี้กันตามเคย สักพักผมก็หลบมุมเข้าไปสูดอากาศบริสุทธิ์บนระเบียงชั้นสอง กะว่าพอสดชื่นแล้วค่อยลงไปกระดกต่ออีกสักแก้ว ขณะนั้นตุ๊ตู่ก็ กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่พอดี ผมนำท่าจะทักก่อน แต่ตุ๊ตู่กลับพูดสวนขึ้นมาประโยคหนึ่งที่ทำให้ผมได้คิด นั่นก็คือ เขาเอ่ยปากชวนผมมาเป็น supervisor ความหวังดีของตุ๊ตู่ทำให้ผมได้สติกลับคืนมาเพราะคำคำนี้แหละ supervisor คงเป็นเพราะผมถึงคราวจะหมดกรรม ก็เลยทำให้ผม ได้คิด และผมก็คิดได้ เกิดความสำนึกขึ้นมาว่า ชีวิตที่ผ่านมามันช่างไร้สาระสิ้นดี ผม ควรจะทำอะไรที่มันดีกว่านี้ แล้วผมก็ตอบตกลง นับจากวันนั้นมาชีวิตของผมก็เปลี่ยนไป เพราะได้แรงบันดาลใจจากตุ๊ดตู่ ผมเริ่มเข้าวัดและตั้งใจว่าจะเลิกข้องเกี่ยวกับอบายมุขเหล้าเบียร์บุหรี่ทุกอย่าง แล้วในสุดผมก็ทำได้สำเร็จครับ พอปิดเทอมภาคฤดูร้อนผมตุ๊ดตู่และรุ่นพี่ อดีตสามเกลอคอทองแดง จึงพร้อมใจกันกอดคอกันมาบวชธรรมทายาทรุ่นที่สามสิบหนึ่งที่วัดพระธรรมกาย นอกจากที่นี่จะสอนให้พวกผมได้รู้จักเป้าหมายชีวิตแล้วยังปลูกฝังให้ผมรักเพศนักบวช ซึ่งเป็นชีวิตที่เรียบง่ายที่สุดแต่ถ้าว่ามีจุดหมายที่สูงส่ง คือพระนิพพาน ทุกครั้งที่ได้ห่มครองผ้าสีสุดท้าย ผมจะรู้สึกสงบเย็นยังไม่อาจหาสิ่งใดมาเทียบได้ เมื่อจบโครงการอบรมธรรมทายาทผมจึงไม่ลังเลใจที่จะบวชอยู่ต่อ แต่ตุ๊ดตู่นี่สิครับ จำใจต้องลาสิกขาไปทั้งน้ำตา ผมเห็นตุ๊ดตู่ซักจีวรไป น้ำตาก็ไหลไป ผมยิ่งรู้สึกสะท้อนใจเพราะรู้ว่าใจจริงตุ๊ดตู่อยากจะบวชอยู่ต่อมาก แต่เพราะติดปัญหาทางบ้านจึงจำต้องลาไปเรียนต่อ ส่วนรุ่นพี่ที่มาบวชด้วยกันทางบ้านก็มารบเร้าให้กลับไป เรียนต่อครั้งแล้วครั้งเล่าจนเกือบจะใจอ่อน แต่ก็อาศัยว่าได้กัลยาณมิตรที่ดี ในสุดก็เลยปักใจมั่นว่าจะบวชอยู่สร้างบารมีกับคุณครูไม่ใหญ่ไปจนตลอดชีวิต ในสุดจึงเหลือเพียงผมและรุ่นพี่รูปนี้ ที่ยังคงบวชต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ โยมพ่อโยมแม่พี่ๆและแม้แต่เพื่อนที่หอพักพยายามชวนให้ผมลาสิกขาอยู่หลายครั้ง แต่ผมก็ยืนยันว่ายังไม่ ลาสิกขา โยมพ่อโยมแม่ถึงขนาดนิมนต์พระสามรูป จากวัดแถวบ้านที่คุ้นเคยกันมาช่วยพูดให้ผมลาสิกขา อืม พระไม่ได้ช่วยชวนกันบวชนะ แต่ในสุดว่าผมยืนยันว่าจะบวชต่อไป โยมพ่อโยมแม่ก็จนใจ และต่อมาผมก็ได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับโยมพ่อโยมแม่ จนท่านเริ่มเข้าใจ เห็นไหมจ๊ะ และได้อนุโมทนาในการบวชของผม ทุกวันนี้โยมพ่อกลายเป็นกำลังสำคัญของศูนย์กัลยาณมิตรจังหวัดขอนแก่น และยังทำหน้าที่ขยายจานดาวธรรมได้เกือบหนึ่งร้อยจานแล้วครับ ปัจจุบันท่านทั้งสองทุ่มเทสร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลังและตั้งใจจะติดตามครูไม่ใหญ่ไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษด้วยครับ โยมตาผมแต่เดิมเป็นหมอประจำตำบลต่อมาเปลี่ยนมาค้าวัวค้าควาย จนกลายเป็นเศรษฐีประจำหมู่บ้าน จากหมอมาเป็นพ่อค้า โยมตาเป็นคนกว้างขวางในย่านนั้นมีที่ดินกว่าหนึ่งร้อยไร่ แต่ด้วยภาระหนี้สินที่ต้องส่งเสียลูกให้เรียนสูงๆโยมตาจึงจำเป็นต้องนำที่ดินไปจำนองบ้างขายฝากบ้าง โดยคิดว่าจะไถ่ถอนคืนได้ในภายหลัง แต่แล้วโยมตาก็ หมุนเงินไม่ทัน หัวหมุนเงิน ในสุดที่ดินทั้งหมดจึงตกเป็นของนายทุน ไม่เหลือเลยแม้แต่แปลงเดียว โยมตาชอบเล่นการพนันเป็นชีวิตจิตใจอ๋ออย่างนี้นี่แหละ ทั้งพนันมวยและเล่นโบก โบกเป็นเกมพนันที่นิยมกันมากในแถบอีสาน แต่ผู้เล่นจะครอบเม็ดมะขามผ่าซีกสองเม็ดด้วยกระดาษหรือกระบอก แล้วแทงกันว่าเม็ดมะขามที่คว่ำและหงายจะออกคู่หรือคี่ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับโยมตายังชอบดื่มเหล้าและสูบบุหรี่เป็นชีวิตจิตใจ สิบปีก่อนโยมตาเสียชีวิตท่านดื่มหนักถึงขั้นเป็นแอลกอฮอลิซึมกลายเป็นคนที่ขาดเหล้าไม่ได้เลย เรียกว่าตื่นขึ้นมาทีไรเป็นต้องดื่มเหล้าก่อนทุกครั้ง โยมตาก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งหลอดอาหารระยะสุดท้ายมีอายุได้เจ็ดสิบสามปี โยมปู่รับราชการครูต้องไปสอนตามชนบทตามอำเภอ เพราะความเจ้าชู้จึงแอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยโดยที่โยมย่าก็ไม่เคยรู้มาก่อน โยมปู่ลาออกก่อนเกษียณอายุราชการสองปี ได้เงินบำเหน็จมาก้อนหนึ่งจึงนำไปซื้อรถเก๋งให้เขาเช่า ต่อมาคนขับรถที่มาขอเช่าดื่มเหล้าจนขาดสติเอาอีกแล้ว เอารถไปประสบอุบัติเหตุ ชนเสียจนพังยับเยิน ทิ้งรถไว้โดยที่ไม่ยอมซ่อม โยมปู่เสียใจมากจนกระทั่ง ไอกระอักออกมาเป็นเลือด ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลหมอบอกเป็นโรคปอดอักเสบเพราะดื่มเหล้าสูบบุหรี่จัด หลังจากนั้นหกเดือนอาการก็ทรุดลงเรื่อยๆก่อนเสียชีวิตเจ็ดวัน โยมปู่เล่าให้ฟังว่า เห็นคนสองคน <laughs> นุ่งผ้าโจงกระเบนสีแดง และโพกศีรษะด้วยผ้าแดง ต่างถือหอกเข้ามาหา บอกว่าจะมารับตัวไป <laughs> โยมปู่กลัวมาก ก็ตายไปทั้งที่กลัวๆนั่นแหละ ด้วยอายุได้ห้าสิบเก้าปี โยมมาผู้ชายเป็นคนหลักลอยไม่มีงานการทำเป็นชิ้นเป็นอันเพราะขี้เกียจเรียนมาตั้งแต่เด็ก โยมย่าเป็นห่วงว่าต่อไปโยมมาจะลำบาก จึงแบ่งมรดกให้มากกว่าลูกคนอื่นๆ <laughs> พอโยมย่าเสียโยมอาก็มาอาศัยกระท่อมปลายนา ของพี่สาวอยู่ตามลำพัง มรดกที่ได้มาก็เอามาแบ่งขายเรื่อยๆจนหมด โยมอาชอบดื่มเหล้าสูบบุหรี่จนร่างกายซูบผอม ผอมมากจนญาติๆเข้าใจว่าเป็นเอส พอช่วงหลังก็เริ่มมีผู้หญิงมาพัวพัน โยมอามาเสียชีวิตลงเมื่ออายุเพียงสี่สิบเจ็ดปี พี่สาวมาพบศพโยมอาอยู่ในสภาพชวนสลดสังเวชนอนตัวแข็งทื่อ มีมดขึ้นไต่ตามตัวและคาดว่าน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่ตอนกลางคืน คำถามผมต้องเข้าสู่วงจรอบายมุขเพราะวิบากกรรมใด กรรมดังกล่าวจะติดตามส่งผลไปในภพชาติเบื้องหน้าหรือไม่อย่างไร และผมจะแก้ไขได้อย่างไรครับ บุญใดท้ายผมได้แรงบันดาลใจจากตุ๊ดตู่ในการตัดสินใจเลิกอบายมุขทุกอย่าง และได้มาบวชธรรมทายาทครับ โยมพ่อโยมแม่จะมีวิบากกรรมหรือไม่ ที่ชวนให้กับผมลาสิกขา ท่านเหตุผลว่าเพราะเป็นห่วงพระจึงอยากให้ไปเรียนต่อ ให้จบซะก่อน โยมพ่อโยมแม่และพี่ชายทั้งสองเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร ทุกคนจะมีโอกาสตามติดไปดูสิบลีวงบุญพิเศษได้ไหมครับ โยมตามีวิบากกรรมใด ที่ดินที่มีอยู่จำนวนมากจึงหลุดลอยไปจากการจำนอง โยมตาตายแล้วไปอยู่ที่ไหน วิบากกรรมที่ค้าวัวค้าควายเล่นการพนันดื่มเหล้าสูบบุหรี่ ส่งผลให้โยมตายอย่างไรบ้าง ท่านได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่มีอะไรฝากมาบอกไหมครับ บุญที่โยมตาเคยบวชตามประเพณีนั้นพอจะช่วยท่านได้บ้างไหมครับ โยมยายเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยามาได้สองปีแล้ว ท่านอยากจะไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษด้วยแต่ตอนนี้ท่านอายุมากแล้วจะต้องสร้างบุญอย่างไรจึงจะตามติดไปได้ทันครับ โยมปู่ก่อนตายเห็นคนสองคน <laughs> นุ่งและโพกผ้าแดงถือหอก มาหาคือใคร ตอนนี้ท่านอยู่ในภพภูมิใด และก็ได้รับบุญที่อุทิศให้ท่านหรือไม่มีอะไรฝากมาบอกไหมครับ โยมอาของผมได้รับมรดกมากกว่าลูกคนอื่นๆเพราะบุญอะไรครับ ทำไมต้องมานอนตัวแข็งตายตายแล้วไปไหน ได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ ผมและรุ่นพี่เคยสร้างบารมีร่วมกันมาอย่างไร เราสองคนมีมีหน้าที่อะไรในกองทัพธรรม พุทธันดรที่แล้วมีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไร มีผังการบวชหนาแน่นดีไหมครับ ยังมีวิบากกรรมเก่าที่คอยขัดขวางการบวชสร้างบารมีอีกหรือไม่ครับ ควรจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษครับ ผมอยากจะไปศึกษาวิชาธรรมกายของครูไม่ใหญ่สมปรารถนาหรือไม่ครับ ก็เพราะอธิษฐานว่าชาติต่อไปขอให้ได้บวชตั้งแต่ยังเยาว์วัย แต่ก็ยังรู้สึกว่าหากบวชเป็นสามเณรตั้งแต่เด็กก็มักจะขาดประสบการณ์ชีวิต และในที่สุดก็จะต้องลาสิกขาออกไปเรียนทางโลก หากภพชาติต่อๆไปกับผมปรารถนาจะบวชตั้งแต่เด็กและบวชไปให้ได้ตลอดรอดฟัง โดยไม่คิดลาสิกขาเลยจะทำอย่างไรครับ มีปัจจัยใดที่จะทำให้ผังการบวชตั้งแต่เด็กนั้นแน่นหนา บวชแล้วได้บวชตลอดชีวิตไปทุกภพทุกชาติเลยครับ เพื่อนพระภิกษุรุ่นสิบเก้า เคยสร้างบารมีร่วมกับหมู่คณะมาอย่างไร ในอดีตเป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวชทั้งหมดทุกรูปหรือไม่ครับ การได้มาบวชแล้วลาสิกขาออกไปแต่ภายหลังก็กลับเข้ามาบวชใหม่อีกและบวชไปจนตลอดชีวิต กับการมาเจอหมู่คณะและบวชต่อเนื่องรวดเดียวไปจนตลอดชีวิต จะมีอานิสงส์แตกต่างกันอย่างไรทั้งภพชาตินี้และภพชาติต่อๆไปครับ บวชลาสิกขาแล้ว แล้วกลับมาบวชที่ตอนแปดสิบแล้วก็บวชจนตลอดชีวิตนึง หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจา
ี
วิบากกรรมคบคนพาล จึงทำให้ลูกตกไปอยู่ในวงจรอบายมุข กรรมดังกล่าวถ้าส่งผลไปในภพเบื้องหน้า ก็จะทำให้มีญาติที่อยู่ในวงจรอบายมุข ซึ่งก็จะทำให้การสร้างบารมีได้ไม่เต็มที่ดังที่ตั้งใจเอาไว้ อีกทั้งสติปัญญาของตัวเองก็จะหย่อนด้วย แต่ผังนี้แก้ไขได้ เพราะลูกยังมีกายมนุษย์อยู่ โดยอดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมด และลูกก็จะต้องตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ทั้งทานศีลภาวนา ปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย แล้วอธิษฐานจิตกำกับให้พ้นจากวงจรอุบาทนี้จ้า บุญเก่าที่ลูกเคยบวชอุทิศชีวิตอยู่ในหมู่คณะได้ตามมาส่งผล จึงทำให้ได้พบกัลยาณมิตรซึ่งเป็นเหตุให้ลูกได้คิดจนคิดได้แล้วก็ได้บวชมาจนถึงบัดนี้แหละจ้า บุญเก่าเคยบวช โยมพ่อโยมแม่ท่านก็เป็นห่วงลูกแบบโลกโลก ว่าให้มาเรียนต่อให้จบซะก่อนแล้วก็กลับมาบวชใหม่ ถ้าเป็นห่วงลูกแบบโลกโลกเพราะท่านไม่เข้าใจ อีกทั้งก็ไม่ได้บังคับให้ลูกลาสิกขา ไม่ได้บังคับให้ลูกลาสิกขาก็ไม่มีวิบากกรรมอะไร และต่อมาเมื่อท่านเข้าใจท่านก็สนับสนุนจ้ะ โยมพ่อโยมแม่และพี่ชายทั้งสองก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมา แบบกองเสบียง อีกทั้งพี่ชายทั้งสองก็เคยมีบุญบวชระยะสั้นมากับหมู่คณะด้วยจ้ะ ทุกคนดังกล่าวถ้าสร้างบารมีอย่างเต็มที่ด้วยใจมุ่งมั่นไม่ตกบุญเลย ก็มีสิทธิ์ตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษได้จ้า ที่ดินของโยมตาจำนวนมากต้องหลุดลอยไปจากการจำนองเพราะ วิบากกรรมเล่นการพนันทั้งอดีตและปัจจุบัน ทั้งทั้งที่ท่านมีทานบารมีจากในอดีต จึงทำให้ท่านมีที่ดินในปัจจุบันมาก แต่ชาตินั้นท่านไม่ได้อธิษฐานจิตล้อมกรอบเอาไว้ จึงทำให้มาอยู่ในวงจรพนันและค้าวัวควาย อีกทั้งในอดีตเคยรับจำนองที่ดินคนอื่นในทำนองนี้มาเหมือนกัน เป็นภาพในอดีตของโยมตาด้วยจ้ะตามทันไหมจ๊ะ โยมตาตายแล้วก็ไปเป็นกุมภัณฑ์ จะต้องไปทำหน้าที่ในยมโลกแปดเดือนพักสี่เดือนจ้า วิบากกรรมค้าวัวค้าควายดื่มเหล้าสูบบุหรี่ก็จะทำให้ไปอยู่ในหมู่คนพาล จะทำให้มีโรคมากอายุขัยสั้น เพราะค้าวัวควายให้เขาฆ่าจ้ะ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วจึงทำให้ท่านเข้าเวรในยมโลกน้อยลง ซึ่งท่านก็ดีใจและก็อยากได้รับบุญเพิ่มขึ้นอีกจ้ะ เพราะท่านอยากจะพ้นจากสภาพตรงนี้ บุญที่โยมตาบวชตามประเพณีได้ทำให้ท่านไม่ต้องไปถูกลงทัณฑ์ในยมโลก แต่ได้ไปเป็นกุมภัณฑ์ มา ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ผู้ลงโทษแทนจ้ะ เป็นเจ้าหน้าที่แทนแทนนักโทษ โยมยายแม้อายุมากแล้วถ้าท่านมีความปรารถนามุ่งมั่น แล้วมันสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาอย่างสม่ำเสมอ ไม่ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษก็มีสิทธิ์จ้า โยมปู่ก่อนตายเห็นคนสองคนนุ่งและโพกผ้าแดง ถือหอกมาหานั้นก็คือ ก็คือกุมภัณฑ์พวกหนึ่ง พวกหนึ่งที่เป็นเจ้าหน้าที่ยมโลกจะมารับตัวจ้ะ โยมปู่ตายแล้วก็ไปอยู่ยมโลกในกรรมสุรา กำลังไปโดนกรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ ก่อนที่จะไปรับโทษทัณฑ์ข้ออื่นเพราะผิดศีลหลายข้อจ้ะ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็ทำให้อายุในยมโลกสั้นลงจ้ะ ท่านทรมานมากท่านอยากให้ลูกหลานทำบุญอุทิศไปให้ท่านมากๆเพราะท่านอยากพ้นวิบากกรรม และท่านบอกอีกว่า ท่านเข็ดแล้วจ้า เข็ดจริงๆให้ดิ้นตายเข็ดแล้วจ้า โยมมาได้รับมรดกมากกว่าคนอื่น เพราะมีทานบารมีในอดีตมามากกว่าคนอื่น แต่ขาดปัญญาบารมีไม่ได้คบบัณฑิตเลยใช้บุญเก่าเปลืองจ้ะ โยมมาเป็นโรคร้ายและหมดอายุขัย ตายแล้วตัวจึงแข็งทื่อจ้ะ ตายแล้วก็ไปทันทีจะมาหานรกขุมห้า โดยกรรมสุรา กำลังถูกนายนิรยาบาลกรอกน้ำกรดสีดำร้อนอยู่ และจะต้องไปต่ออีกหลายขุมจ้า เป็นโยมากันชานี้ชาเดียวแหละ บุญที่อุทิศไปให้ก็ไปคอยอยู่ที่ยมโลกจ้ะอีกยาวนานทีเดียว ลูกและรุ่นพี่ที่บวชอยู่ด้วยกันเคยทำหน้าที่เผยแผ่และศึกษาวิชาธรรมกาย โดยพุทธันดรที่ผ่านมาตัวลูกก็เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้ออกบวชตามพระราชา ปฏิบัติธรรมได้ถึงพระธรรมกาย ได้ศึกษาวิชาธรรมกาย เคยบวชมาตลอดชีวิตหลายชาติแล้ว มีผังการบวชหนาแน่นดี แต่ก็อย่าประมาทในการดำเนินชีวิตในเพศสมณะ แม้ผังจะหนาแน่นก็อย่าประมาท สิ่งที่ต้องระวังกันทุกอย่างเลยจ้าที่เป็นข้าศึกต่อการกุศลและพรหมจรรย์ ถ้าลูกปฏิบัติได้ก็ถึงพระธรรมกายเหมือนชาติที่ผ่านมา ก็จะมีโอกาสก็จะได้ศึกษาวิชาธรรมกายขั้นสูงได้เหมือนชาติที่ผ่านมาเลยจ้า การที่จะบวชตั้งแต่ยังเยาว์วัยและบวชได้ตลอดชีวิต โดยไม่คิดสึกไปทางโลกเพื่อเรียนต่อ แล้วกลับมาบวชใหม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับบุญในตัวที่สั่งสมจนถึงระดับสอนตัวเองได้การที่จะมีบุญในตัวมากๆก็ขึ้นอยู่กับการสั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆแล้วอธิษฐานจิตล้อมกรอบให้หนาแน่นก็มีสิทธิ์บวชได้ตั้งแต่ ยังเยาว์วัยจนตลอดชีวิตจ้า เพื่อนพระภิกษุรุ่นสิบเก้า ก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่นะจ๊ะ ของรุ่นสิบเก้า ก็เคยเป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวชแล้วก็ออกบวชตามพระราชาจนตลอดชีวิต โดยเฉพาะรุ่นพี่ที่บวชอยู่ด้วยกัน ก็เคยบวชมาตลอดชีวิตเมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา ดังนั้นอย่ารื้อผังเก่าที่ดีอยู่แล้ว ให้สร้างผังเก่าให้หนาแน่น จนพญามารระเบิดไม่แตกละจ้า ชาตินี้ก็ให้อดทนสร้างบารมีกันต่อไปอย่าให้ใจตกนะจ๊ะ ส่วนน้อยในรุ่นนี้ก็เป็นกุลบุตรที่ออกบวชตามพระราชาจนตลอดชีวิตเหมือนกันจ้ะ ส่วนใหญ่จะเป็นทหารพระราชาที่ออกบวช ส่วนน้อยจะเป็นกุลบุตรที่ออกบวช การบวชรวดเดียวย่อมดีกว่าการบวชแล้วสึกออกไปเรียนทางโลก ต่อมาภายหลังกลับมาบวชใหม่ตลอดชีวิตเพราะ จะไม่เสียเวลาในการสร้างบารมี อีกทั้งจะทำให้ผังบวชรวดเดียวหนาแน่น ส่วนที่ลาสิกขาออกไปนั้นจะมีโอกาสกลับมาได้ยากกว่าเพราะมีสิ่งยั่วยวนเยอะ ซึ่งจะทำให้ผังเดิมที่ดีอยู่แล้วทลายลง แล้วก็ย้อนกลับไปสู่วงนอกหรือพลัดกันไปเลยจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งนางตาสร้างบารมีเต็มที่จนตลอดชีวิต แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงศ์บุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.